บอกพี่ได้พี่ยกให้สีหนึ่งสองสีสีแดงสีค่ะ
ยังไม่ละลายมันแข็งดีเพราะว่ามันใส่ แล้วเขาก็มาแกะ
ไม่ได้สีไหนคะ พอค่ะ
เอาก็มันต่อแถวนะเดี๋ยวก็แซงคิวไปเรื่อยๆ
สีสองค่ะสีไหน
เอาสีอะไรมาเลือกสีกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเสียเวลาสีอะไรมาเร็ว
แดง
เอาชมพูหนึ่งอะไรกี่สีนะสามสีสีอะไรอีก ชมพูแล้วอะไรอีกม่วง เหลืองชมพูเหลืองฮะ ฮะ
สุดท้ายแล้ว
ส้มเอาสามสีเอง
ได้เต็มเลยนะคะ
ได้สามสี
อ๋ออันนั้นได้ค่ะ
ได้ครับ
เลย
ซื้อต่างหาก
ฮัลโหลค่ะป้าเดินขึ้นมาข้างบนเลยค่ะป้า
ซื้อ